ตั้งกูดูอยู่ งามคักเลย ดอกเดียวนี้ นี่จ้า เห็ดโคนน้อย แห้งแล้งปานนี้ยังออกเด้อ จะเป็นจุ่มเลยนี่จ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า พบกับช่องแม่น้องเจ้านายเด้อจ้า หลังจากมื้อเช้า มื้อนี้ยังไม่ได้ลงคลิปนะจ๊ะ แม่น้องเจ้านายไปธุระมา ไปภูเก็ตมาเด้อจ้ะ ไปฮับน้องพ่อน้องเจ้านาย น้องเจ้านายเด้อจ้ะ เพิ่นปิดเทอมแล้ว เพิ่นให้ไปรับจ้ะ ตอนแลงมาก็พามาเลาะหาเห็ดบานค่ำเลย น้องเจ้านายไปธุระมาแต่ติดตะกร้ามานำเด้อจ้ะ ก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาหาเห็ด น้องเจ้านายบ่ได้ใส่ถุงมือเด้อจ้ะ นี่ เห็ดโคนน้อย แซ่บเด้อจ้ะเห็ดนี่ ไปน้องใต้พวก ข้างบนเลยจ้ะ มากับแม่น้องแก้มเด้อจ้ะ มื้อนี้จ้ะ มากับทีม มากับทีมเวิร์ก พ่อน้องเจ้านายเพิ่นไปธุระกับลุงยอดจะไปเบิ่งสวนปาล์ม ไปเบิ่งสวนเพิ่มจ้ะ ว้าย ใต้กันดอกต้นใหญ่เลย เดี๋ยวค่อยไปเด็ดขาเพิ่นอยู่เฮือนจ้ะ เอาไปแบบนี้ก่อนเลย เพื่อความรวดเร็วนะจ๊ะ ไหนมีอีกบ่ ห้อยนี้ ต้องเปิดเอาเนาะ แห้งปานนี้ก็ยังออกได้เนาะ เห็ดก็เลย สิค่ำเลยเด้ ดอกเพิ่นก็เริ่มเปลี่ยนสีเลยเด้ เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิระวังมือเอาเด้อจ้ะ ถ้าฮู้เพิ่นมีหนามก็อย่าเฮ็ดเพิ่นแฮงเด้อ บอกตัวเองเด้อจ้ะ นี่ เห็ดโคนน้อย กับเห็ดบานค่ำ อันนี้เรียกเห็ดบานค่ำเด้อจ้ะ นี่ นี่จ้ะ โอ้ นี่ มา ยับมา มีอยู่เด้อค่ะ กองเดียวนี่ แต่เพิ่นแห้ง เดี๋ยวเราก็ย่างเบิ่งเรื่อยๆนะจ๊ะ อยู่ข้างบนก็มี เด็ดเอาเลย นี่นะ คนถ่ายก็อยากเก็บบะ สาวผักสาวหญ้าไปแท้ นี่ พี่ พี่ มีอีกเด้ มีอีกอยู่เด้ พี่ค่อยๆเอาด้วยจ้ะ นี่ ไป ตรงใดอีก นี่จ้ะ เป็นจุ่มเลย แล้งปานนี้ก็ออกได้เนาะ ถ้าฝนตกนี่เบิ่งเอาจ้ะ คือสิหลายบักคัก แม่น้องเจ้านายมากับป้าเด้อจ้ะ กับป้ากับลุง แล้วก็แม่น้องแก้ม เพิ่นมาหาก่อนเลย เพิ่นว่ามี แม่น้องเจ้านายก็เลยตามเพิ่นมาจ้ะ แม่น้องเจ้านายก็เลยมากับเพิ่น นี่จ้ะ ไป อยู่ไสอีก ตากล้อง เชื่อตากล้องแม่น้องเจ้านายได้ เพราะว่าตากล้องแม่น้องเจ้านายบ่ได้เบิ่งกล้องจ้ะ เบิ่งเห็ด <laughs> ว้าว เสียงแมง เอาไปผัดไข่เนาะตายเนาะ คือสิแซ่บ บ่ได้สิแซ่บเลยเนาะ แซ่บแน่ๆ เลยแหละ กลับไปนี่ก็ล้างต้มเลยแหละนี่ ผัดเลยแหละนี่ แต่คือสิบ่ได้ผัดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ คือสิมืดค่ำ เบิ่งซื่อไปเลย เห็ดบานค่ำด้วยจ้ะ นี่ ไป หาต่อจ้า นี่ ให้เพิ่นขึ้น นี่ ว่าสิ นี่ เดี๋ยวสิหักให้ดังแก๊บๆ ดอกมุกมุก แฮ่งค่ำแฮ่งมุกเด้อจ้ะ แล้วก็พร้อมบาน นี่ ได้ นี่เห็นแล้วจ้ะ เริ่มค่ำแล้ว เพื่อกลับมาจากภูเก็ตเนาะจ้ะ 3-4 โมงแล้ว อันนี้ประมาณ 4-5 โมงแล้วบ่ เอามานี่ เห็ดเริ่มดำแล้วจ้ะ นี่ นี่จ้ะ หมดแล้ว หาต่อจ้า นี่จ้า เว้ย ไผสิว่าเจ้าของแก่เนาะ นี่จ้ะ นี่ หักเอาแบบนี้เลยเด้อจ้ะ ต่อไปเขาก็ต้องตัดขาเพิ่นแบบนี้ เห็นบ่ เพิ่นสะอาดเลยเด้ ถ้าเอาแบบนี้ เอาแบบนี้ดีกว่านะจ๊ะ หมดแล้วบ่น้องต่าย ไปหาต่อจ้า มาพี่จ้ะ ย่างเรื่อยๆ เพิ่นบ่ค่อยออก เพิ่นแล้ง เพิ่นรอฝนอยู่เด้อจ้ะ ถ้ามีฝนนี่เบิ่งเอา ถ้ามีฝนนี่เบิ่งเอาเด้อจ้ะนี่ บ่จืด หลายบ่คัก กองเพิ่น นี่ สี่ดอกจุ่ม นี่ ข้างบน ชุบ อันนี้เห็ดโคนน้อย เรียกรวมๆ ก็ได้นะจ๊ะ เห็ดบานค่ำเลยนะจ๊ะ <laughs> แม่น้องเจ้านายสิสับสนเด้ แม่น้องเจ้านายแฮ่งเว้าบ่รู้เรื่องอยู่ <laughs> นี่ เด็ดขาเลย นี่จ้ะ นี่น้องต่าย เพิ่นสิบ่ค่อยหลาย เราต้องเก็บคู่ดอกเด้ ตื่มกันเด้จ้ะ นี่ นี่จ้ะ เฮ้อ ขึ้นแล้วนึกว่า พี่ ภูมิใจนำเสนอน้องต่าย นี่ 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 ว้าด ดอกบักใหญ่สองดอกนี่จ้ะ นี่ โอ้ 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 ขออภัยจ้ะ กิ้งกระล็อกเล็กเลย นี่ เติมกันนะจ๊ะ นี่ มันบ่ค่อยมี คือว่าจ้ะ มันตากฝน ตากฝนแล้วบื้ย ฝนมาแล้วเบิ่งเอา สิบ่แบบนี้เด้อจ้ะ ทุลักทุเลเนี่ยจักหน่อย นี่ นี่ นี่จ้ะ เพิ่นก็หังขึ้นใจกองให้เฮาเก็บเนาะ หังหลายคัก แต่เสียดายเพิ่นแล้งจ้ะ บ่มีไผฮ้ายเด้อจ้ะ เก็บนี่ ของอยากของกิน นี่ โอ้
ดอกนึงนี่
เอาได้ สิได้ โอ้ เป็นตากล้องอีหยังวะ ตาดีแท้ <laughs> โอ้ มีหลายอยู่วะข้างล่าง ชึบ ชึบ นี่จ้ะ สองดอก หาเรื่อยๆ เนาะจ้ะ ไป มาจ้ะ กองเพิ่นหลายหลาย เบิ่งเอาเด้อจ้ะ โอ้ ลุงแม่น้องเจ้านายย่างอยู่โห เพิ่นฮ้องอยู่โห แห้งแห้งแห้งเพิ่นว่า กับแม่น้องแก้มไปแล้ว หาละฮ้องเด้อ ใต้ เห็นละฮ้องเด้อ <laughs> อย่าบอก อย่าบอกเราเด้อ โอ้จ้ะ ไปจ้ะ หากันต่อจ้า เพิ่นเป็นแห้งๆ เนาะจ้ะ แต่กองเพิ่นน่ะเบิ่งเอาโลด ผูกกับแม่นเด้อ พูนไกลๆ พู้น หลายขนาดกอง สาธุ มื้ออื่นฝนตกนะแม่เนาะ พ่อแม่พี่น้องซอยกันเร็ว สาธุให้แม่น้องเจ้านายให้ฝนตกแหน่ เห็ดสิได้ออกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะ กองเพิ่นค่ะ คิดว่าถ้าเพิ่นออกนี่โย เอา 10 ล้อมาขนเลยเด้อจ้ะ ถ้าเก็บทัน หลายบ่คักเลย คนนี่แหละสิหลาย แต่ว่าสิบ่ทันย้อนคนนี่แหละเด้อจ้ะ โอ้ กองเพิ่นไปจ้ะ หาต่อเรื่อยๆ จ้ะ พอได้ยาพอได้กินแล้วเฮาก็กลับบ้านเนาะจ้ะ ตอนนี้นี่แม่น้องเจ้านายเพิ่งได้เห็ดปาล์มเพิ่มดอกหนึ่งนี่จ้ะ ได้ถ้วยหนึ่งแล้วจ้ะตอนนี้ โอ้ แม่น้องแก้มไปละ น้องต่ายไปก่อนละ ไปหาเพิ่นก่อนจ้า เห็ดไข่ เอ๊ะ เห็ดปาล์ม <laughs> นานๆ ทีสิได้เห็นเห็ดปาล์มผู้ใต้ โอ้ย เซลฟี่ก่อน ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องเซลฟี่จักหน่อยก่อนเด้อจ้ะ นานๆ ทีจะเห็น เอา น้องต่ายเซลฟี่ให้หน่อย หนึ่ง สอง สาม แชะ เห็ดก็บ่ยิ้มให้เฮาเลยเนาะ มา เก็บดอกนี้ก่อน เฮาต้องฮื้อเด้อจ้ะ ฮ่า หนึ่งดอก เป็นหยังบ่เป็นหยัง แห้งขนาดเป็นตาแซ่บขนาดตาย นี่จ้ะ บ่งบอกได้ว่า เรามีแรงบันดาลใจและมาทางนี้ ว่ามันมีเห็ดปานนะจ๊ะ เผื่อเจออีก นี่ สามไข่ตรงนี้ อ๋อ ย่างอ้อมมือด้วยนะแต่ นี่จ้ะ ดอกนี่ ป๊าด เกือบแม่นเหยียบเนาะ <laughs> ไหลลงมาจากเทิงพุ้นละแม่นเหยียบ ดอกเดียวตั้งกูดูอยู่ งามคักเลย ดอกเดียวนี้ เฮาก็เพิ่งมายามเป็นเทื่อแรกเลยจ้ะ บ่องนี่ เบิ่งมีฮอยนี่เพิ่นนำ แต่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ดอกเพิ่นเหี่ยวจ้ะ แต่ก็บ่มีหลายเนาะ เพิ่นสงสัยเพิ่นเลยย่อยออก เพิ่นอยากออกจ้ะ ไปน้องต่าย พาพ่อแม่พี่น้องไปหาต่อจ้า นี่จ้ะ มาเรื่อยๆ หม่องละเล็กละหน่อยเนาะจ้ะ ตื่มกันไป แล้งปานนี้ก็ยังออกเนาะ เห็ดก็ได้ เฮ็ดให้ผีบ้าเก็บเนาะ ออกให้ผีบ้าเก็บเนาะ <laughs> นี่ เก็บตื่มๆ กันไป ได้หลายสันตัวบัดแล้วกันนี่เลยจ้ะ ได้แล้ว ไป หาต่อจ้า นี่จ้า ผลงานของแม่น้องเจ้านาย ได้หลายอยู่เนาะจ้ะ น้องต่ายเอาไปเฮ็ดเมนูอย่างดีให้ป้าตุนกิน ผัดใส่ไข่ เดี๋ยวให้น้องต่ายเฮ็ด แม่น้องเจ้านายก็จะบ่ได้ถ่ายแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าแม่น้องเจ้านายก็สิกลับบ้านนี่ให้น้องต่าย เอานะจ้า คลิปนี้ก็พามาหาเห็ดหวานคำเนาะจ้ะ หรือเห็ดโคนน้อย แต่เพิ่นก็แล้งโพดเนาะจ้ะ มีให้เฮาเก็บส่ำนี้ก็ดีแล้วเนาะจ้า เอานะจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า